คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
เรื่องจากเมลครับเป็นเรื่องของคุณแนปที่ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี
อืม
2560 ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแนปเนี่ยจะกลับบ้านมาเป็น เขาเรียกว่า กลับบ้านมา รายปีอะครับก็คือตัวคุณแนปเองเนี่ยไม่ได้
อ่า
อยู่ประจำในบ้านนี้
กลับบ้านรายปีคืออะไรวะ
ก็คือแบบประจำปีพูดผิดครับประจำปี
กลับบ้านรายปี
ก็คือบ้านหลังนี้เนี่ย
อ่า
เขาซื้อไว้นานแล้ว แล้วเขาก็ให้พ่อแม่เขาอยู่แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไป
อืม
ทำประกอบธุรกิจส่วนตัว
ครับ
ที่ ภาคหนึ่งในจังหวัดเหนือเอ้ยไม่ใช่
อืม
เดี๋ยว
ภาคหนึ่งในจังหวัดเหนือเนี่ย
ขออภัยครับ
เออ
ภาคเหนือจังหวัดหนึ่งแล้วกันเขาไม่ได้บอกมา
เออ เออตั้งแต่บ้านสองชั้นเนี่ยบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้นะ ภาคหนึ่งในจังหวัดเหนือนะคุณสร้างตำนานอีกแล้วนะ
ขออภัยครับ
อ่า
เนี่ยหลุดเลย
เออ
ก็คือเขาก็จะกลับประจำปีส่วนมากเนี่ยจะกลับเป็นช่วงเทศกาลครับ
อืม
ในปีนั้นเนี่ยคุณแนปเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมานานมาก
ครับ
เขากลับมาอีกทีหนึ่งก็คือเป็นวันแม่พอดี
อืมอืม
ครับพอกลับมาเขาก็พาแม่ไปทำบุญ
อืม
แม่เขาเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างเชื่อเรื่องการดูดวง
อืม
มากๆครับ
อืม หันกล้องไปทางนู้นหน่อยดิ เออเล่าไปด้วยหันกล้องไปด้วยอ่า
ขิงทำอย่างนั้นไม่ได้ขอหันกล้องก่อนแล้วกันครับขออภัยครับ
มันนั่งยากอ่ะเออโอเคโอเคโอเคขอโทษครับอ่าต่อ
โอเคครับผม
อ่า
ก็คือเขาพ่อแม่แม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องในการ เขาเรียกว่าดูดวงมากๆก็แต่ว่าตัวคุณแนปเองเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เลยฮะไม่ได้สนใจเลยแต่ก็คือพาคุณแม่ไปเพื่อความสบายใจของคุณแม่เท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
ก็ไป พอไปได้ดูดวงกันเสร็จเนี่ย คุณแม่ก็บอกว่าอยากปล่อยปลาทำบุญอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
คุณแนปก็เลยพาไปปล่อยปลา แต่ระหว่างที่กำลังคุณแม่กำลังปล่อยปลาอยู่
อืม
หมอดูอะครับคนที่คุณแม่ดูดวงด้วย
อืม
เขาก็เดินมาข้างหลัง
อืม
มาทัก ไอ้หนุ่ม ไปให้สัญญาอะไรใครเขาไว้ก็ทำตามให้มันบรรลุด้วยนะตอนเนี้ยเขากำลังตามอยู่เป็นผู้หญิงกับเด็ก
อืม
คุณแนปเองก็ด้วยความที่ไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน
อืม
อะไรนักหนาแต่ก็
ครับ
พอมีคนทักมานิดนึงเขาก็นั่งคิด ตกผลึกคิดว่า เอ๊ะทำไมเขาทักเราแบบนี้วะ
อืม
ไม่เคยไปยุ่งเรื่องผู้หญิงแล้วก็ไม่เคยไปทำใครท้องด้วย
อืม
เด็กมาจากไหนก็ไม่รู้ หมอดูคนนี้น่าจะ ดูแบบมั่ว ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
อืม
กลับบ้านมาครับก็ดำเนินกิจวัตรประจำปกติเลยก็คือ
ครับ
ตัวบ้านของคุณแนปเองเนี่ยจะเป็นบ้านแฝด
อืม
2ชั้น ชั้นล่างเนี่ย ก็จะเป็นร้านขายของชำครับ
อืมครับ
พ่อกับแม่ก็จะมักจะอยู่ชั้นล่างกันตัวคุณแนบเองก็จะ เหมือนจะใช้ชีวิตอยู่ชั้นบน
อืม อืม
ซึ่งชั้นบนเนี่ยจะมี3ห้องนอนเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องนอน
ครับ
ห้องนอนใหญ่1ห้องนอน
อืม
คุณแนบจะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของคุณแนบหมดเลย
ครับ
มีห้องพระ ไอห้องนอนเล็กอะครับทำเป็นห้องพระ1ห้อง อีกห้องนึงทำเป็นห้องเหมือนแบบห้องเล่นเกมอะครับ
อืม
ซึ่งห้องนอนห้องเล่นเกมเนี่ยจะอยู่ติดกับบันได
ครับ
เพื่อที่เวลาแม่เรียกหรืออะไรเพราะว่าแม่กับพ่อ ค่อนข้างมีอายุแล้วเขาจะไม่ขึ้นมาชั้นที่2ครับ
อืม
เขาก็จะใช้วิธีการเรียก แล้วก็คุณแนบก็จะรีบลงมา อะไรประมาณนี้
ครับ
ก็คือในคืนนั้นเนี่ยคุณแนบกลับบ้านไป อาบน้ำครับ
อืม
แล้วก็เหมือนกับได้ยินเสียงแว่วมาว่าช่วย
ครับ
แว่วๆมาแค่นี้ครับเพราะก็ คิดว่าเป็นเสียงน้ำที่มันกระทบจนหลอนไปเอง ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ ก็ไปนอน จังหวะที่นอนอยู่วันนั้นคือฝัน
อืม
ถึงผู้หญิงคนหนึ่งครับมายืนเกาะรั้วหน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็ตะโกนคำว่าช่วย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 พูดรัวๆแบบนี้ครับ
อืม
จนคุณแนบสะดุ้งตื่นขึ้นมา ในใจก็คิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่า หมอดูคนนั้นน่ะ
อืม
มาทักแล้วทำให้เขารู้สึกคิดมากแล้วก็เสียศูนย์
ครับ
ทำให้เกิดการนอนฝันร้ายขึ้นมา แต่ก็ไม่อะไรครับ เวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันในวันนั้นเนี่ย ตัวคุณแนบก็ช่วยแม่ขายของอยู่ด้านล่าง
อืม
ทำกิจวัตรเสร็จปุ๊บตอนเย็นเหมือนเดิมครับขึ้นมา กะว่าจะเล่นเกมครับเปิดห้องปุ๊บเข้าไปนั่งเล่นเกม
ครับ
ก็คือ เขาอะนัดเพื่อนของเขาไว้เพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยเปิดร้านเกมอยู่ในละแวกนั้นพอดี
อืม
ก็ว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเล่นเกมกันก็จะเปิดโปรแกรมที่เป็น Discord ครับ
ครับ
ที่เอาไว้สื่อสารกันเวลาเล่นเกม เขาจะใส่หูฟัง ระหว่างที่เขากำลังเล่นเกมกันเมามันครับ เพื่อนของเขาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาก็ทักมาครับช่วยอะไรวะ
อืม
ทักมาแบบเนี้ยคุณแนบก็อะไรช่วยอะไร
ครับ
เอ้าคุณได้ยินเสียงมึงบอกว่าช่วยช่วย
อืม
เออช่วยอะไร คุณแนบก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรเลย เออทีนี้เนี่ยหลังจากคำว่าช่วยอะครับ เพื่อนของเขาอ่ะก็ทักขึ้นมาอีกนี่ดูหนังสยองขวัญกันอยู่เหรอ
อ่า
เออมันมีเสียงคนร้อง
เออ
อะไรแบบนี้ด้วย
เออ
คุณแนบเองบอกว่ากูไม่ได้เปิดอะไรทั้งนั้นกูเล่นเกมอยู่กับมึงนี่แหละ
เออ ครับ
ก็เลยพยายามเงียบครับไหนมึงเงียบดิเขาก็เลยเงียบ ตัวคุณแนบเองก็เงียบ
ครับ
ทีนี้เนี่ยใน Discord อะครับมันจะมี pop-up ตัวหนึ่ง
อืม
ที่เป็นรูปหน้าของเขาเวลาใครพูดมันจะเป็นสีเขียวขึ้นมา
อืม
เป็นฝั่งของคุณแนบครับที่เป็นสีเขียวขึ้นมาจริงๆ
อืม
คุณแนบก็เลยเอาหูฟังออก แล้วก็เงี่ยหูฟังดู
ครับ
เงียบทุกอย่างเงียบไปหมด ทีนี้เพื่อนก็เลยทักมาอีกครับบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยกูได้ยินเสียงคนเคาะประตู
อืม
คุณแนบก็เปิดหู ไม่ได้ยินอะไรนะ
ครับ
จนไม่ได้พยายามตัดความสนใจนี้ออกไปครับแล้วก็นั่งเล่นเกมกันต่อ เพื่อนเขาทักอยู่อย่างนั้นอ่ะเฮ้ยเนี่ยมันมีคนเคาะประตูอีกแล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยคุณแนบไม่ไหวละ ถอดหูอ่ะเดี๋ยวรอกูแป๊บหนึ่งเขาก็ไปยืนที่ประตูครับ
ครับ
แล้วก็ฟัง ปรากฏว่ามันมีเสียงคนเคาะประตูจริงๆครับ
อ่า
เคาะเบาๆปักปักปัก ตอนนั้นอ่ะคุณแนบ ไม่รู้ว่าเป็นแม่หรือเปล่าฮะ
อ่า
ก็เลยตะโกนถามไปว่าแม่เหรอ มันก็เป็นเสียงที่เป็นความเงียบที่ตอบกลับมา
ครับ
คราวนี้เขาก็เอามือเนี่ย จับที่กลอนประตูลูกบิดประตูไว้เลยกะว่าถ้าได้ยินเสียงปุ๊บจะเปิดสวนออกไปเลย
อืม
แต่ปรากฏว่ามันไม่มีเสียงอะไรครับพอเขาปล่อยเขาจะเดินกลับมามันมีเสียงเคาะอีกแล้ว
อืม
แต่ด้วยความเร็วของเขาเขาก็รีบหันไปแล้วก็ตัดสินใจเปิดประตูออกไป ในจังหวะนั้นนะฮะ มันเปิดออกไปแล้วไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับเขาก็เลยเดินสำรวจ
อ่า
เขาคิดว่าในใจว่าตอนนั้นนะอาจจะเป็นแบบ ขโมยขึ้นบ้านหรือเปล่า
ครับ
สิ่งแรกที่เขาทำคือเปิดเข้าไปในห้องพระก่อนครับเพราะว่าในห้องพระเนี่ยมันมีของมีค่าค่อนข้างเยอะ
อ่า ครับ
แล้วบ้านเขาเนี่ยติดเหล็กดัดทั้งหลังเลยคือต้องอธิบายก่อนฮะว่า หมู่บ้านที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรเขาจะเหมือนติดเหล็กดัดเอาไว้เป็นเหมือนกันหมดทุกหลังนะครับ
อืม
ตัวเหล็กดัดเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกงัดถูกแงะอะไร
ครับ
ทีนี้เขาก็คิดว่าแม่แน่ๆ ก็กำลังจะเดินลงไปหาแม่แต่ว่าจังหวะที่เขาจะต้องเดินไปเนี่ย มันจะต้องเดินผ่านห้องนอนใหญ่ของเขาครับ
อืม
ซึ่งห้องนอนใหญ่ของเขา เขาก็จะเห็นทุกวันอยู่แล้วด้วยความชินตา
ครับ
แต่สิ่งที่มันไม่ชินตาครับ มันคือ ร่างร่างหนึ่งครับ
อ่า
พอเขามองเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเตียงของเขาเขาเห็นร่างร่างนั้นอ่ะยืนอยู่บนเตียง
อ่า ครับ
เขามองพยายามแบบด้วยความตกใจครับพยายามตั้งสติแล้วก็มองแล้วก็โฟกัสเข้าไป ร่างร่างนั้นอ่ะ ยืนแบบลักษณะเป็นตัวแอลกลับหัวครับ
อ่าอ่า
ยืนเขาตัวสูงขึ้นไปมากแล้วก็
อ่า
ก้มลงมาฮะ
อ่า
หลังชนเพดาน
ครับ
คุณแนบบอกว่าถ้าให้คิดกันจริงๆตอนนั้นถ้าเขาไม่ได้ยืนก้มอยู่ตัวของเขาอ่ะน่าจะสูงประมาณ2.5 เมตรได้เลย
อ่า
เขาก็ตอนนั้นเขาตั้งสติพยายามตั้งสติว่ามันอะไรวะเขาก็เลยพยายามที่จะ จ้องมองอยู่ตลอดนะครับแต่ก็ถอยหลังไปที่บันไดเพื่อที่จะลงไปข้างล่าง
ครับ
ระหว่างที่เขาขยับตัวเนี่ยครับ ร่างนั้นอ่ะก็ยังมองตามเขาอยู่
อืม
และการที่มองตามมันทำให้เห็นว่าใบหน้าทั้งใบหน้าเลยครับเป็นสีดำหมดเลยเห็นแค่ลูกตาอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็มีผมอ่ะปิดใบหูทั้งหมด
อืม
มองตามมองตามทีนี้เนี่ยคุณแนปในเสี้ยววินาทีครับเขาก็ ก่อนที่เขาจะหันหน้าวิ่งลงบันไดไป
อืม
เขาก็เห็นว่าใต้เตียง มันมีเป็นเหมือนลูกตาอีกนะครับอีก
ครับ
6ดวงก็เหมือนกับอีก3คนนะครับที่อยู่ใต้เตียง
อ่า
ทีนี้เนี่ยคุณแนบวิ่งหนีลงไปเลย วิ่งลงไปแล้วก็ตะโกนร้องโวยวายบอกแม่ข้างบนมีผีข้างบนมีผี
อ่า
แม่ก็ตื่นมาแล้วก็ถามว่ามีอะไรลูกใจเย็นๆคุณแนบก็ สติแตกครับพูดว่าข้างบนมีผีข้างบนมีผีเอาอย่างนี้แม่เดี๋ยวแนบไม่อยู่แล้วเดี๋ยวแนบออกไปข้างนอกก่อน
อ่า
ก็ตัดสินใจ ขับรถมอไซค์ออกมาไปที่ร้านเกมครับอันดับแรกก็คือไปหาเพื่อนก่อนเพื่อความสบายใจ
อืม
จำ Discord ได้ไหมครับ Discord ที่เขาเปิดทิ้งเอาไว้อยู่ฮะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาไปที่ร้านเกมแล้วก็คือมันยังออนไลน์อยู่
อ่า
Discord ของเขาอะ เขาก็ นั่งคุยกับเพื่อนอยู่เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังครับ
อ่า
ระหว่างนั้นน่ะเพื่อนชี้ให้ดูครับเฮ้ย มึงดู pop-up มึงดิ มันเป็นเขียวๆอะครับก็คือมันมีเสียงออกมาจาก Discord ฝั่งที่บ้านของเขา
อ่า
ก็เลยเปิดลำโพงฟังกันครับ ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดครับ
ครับ
มันเป็นเสียงผู้หญิงและเด็กกำลังร้องโหยหวนเหมือนกับเจ็บปวดมาก เหมือนหนังสยองขวัญเลย
อ่า
ตอนนั้นคุณแนบเองก็ ตัดสินใจ log out ออกครับผม หลังจากนั้นครับเช้าวันรุ่งขึ้น
อ่า
เลยตัดสินใจบอกกับแม่ว่า แม่ แนบว่าแนบขายบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วดีกว่า
อ่า
แนบเจอเรื่องที่มันไม่ดี ก็คือคุยกันไปคุยกันมาครับ ระหว่างที่คุยกับแม่แม่ก็เล่าให้ฟังครับว่า
ครับ
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ คือระหว่างที่คุณแนบไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น บ้านฝั่งตรงข้ามที่อยู่อีกซอยหนึ่งของบ้านคุณแนบอะ
อืม
เขาโดนเหมือนกับเขาเป็น บ้านที่รับขายพวกเสื้อผ้า
ครับ
มือสองแล้วมันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรครับทำให้ไฟไหม้ทั้งหลัง แต่ว่า ครอบครัวนั้นในที่อยู่ในบ้านหลังนั้นอะ
อืม
ไม่สามารถออกมาได้เพราะว่าหนีขึ้นข้างบนกันหมด
ครับ
แล้วติดเหล็กดัดนะฮะออกมาไม่ได้ไฟไหม้คลอกตายทั้งครอบครัวเลย
อ่า
พ่อแม่ลูกเสียชีวิตกันหมด
ครับ
ระหว่างที่คุณแม่เล่าให้ฟังครับคุณแนบก็นึกได้ว่าอ๋อใบหน้านี้
อ่า
ที่เขาย้อนกลับไปตรงที่ผู้หญิงคนที่ยืนบนเตียงฮะ
อ่า
ลักษณะคล้ายกับน้าคนนั้นจริงๆด้วย
ครับ
เพราะว่าเขาเคยได้ไปคุยกันครับแล้วก็
อืม
บอกกับน้าว่า เดี๋ยวมาอุดหนุนนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเอามาให้ก็เหมือนกับว่าเป็นการที่วิญญาณ
ครับ อืม
ตายไปอะครับ
อืม
มันเหมือนเป็นการไปผูกห่วงเอาไว้
ครับ
เขาติดต่อใครไม่เขาติดต่อใครได้เขาก็จะมาหา
อืม
ก็เหมือนกับว่าเขามาหาคุณแนบให้แบบให้คุณแนบเขาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ตอนนั้นน่ะคุณแนบเองก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ
แต่ก็ทำบุญทำทานแล้วก็ทำตามสัญญาที่เคยให้เอาไว้อะครับก็คือเอาเสื้อผ้ามือสองที่เคยคิดว่าจะให้อะ
อ่า อ่า
เผาไปให้เรียบร้อย
ครับ
หลังจากนั้นมาก็พาคุณพ่อคุณแม่ย้ายขึ้นมาอยู่ที่ ภาคเหนือ
อืม
ครับผมแล้วก็เรื่องราวของคุณแนบก็มีเท่านี้ครับ
ครับ อ่านะเรื่องอะไรนะ
โหยหวนครับ
โหยหวน <laughs> เรื่องเดียวคุณแนปที่เคยเล่าไว้ใน The Ghost เลย
ฮะ
เรื่องช่วย
ข่าวจริงเหรอ
เอออันนี้เมลก็ส่งมานานยัง
นานแล้วครับผม
น่าจะ
น่าจะใช่แล้วล่ะ
น่าจะใช่แล้วล่ะถ้างั้นอ่ะก็แสดงว่าคุณแนปอาจจะส่งมา
ครับ
แล้วก็ทางทีมงานเฮ้ยโอ้เรื่องนี้น่าสนใจก็เลยให้มาเล่า
ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้ลบ ไม่เป็นไรถือว่าฟังอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อีกเวอร์ชัน
แต่เรื่องเดียวกันเรื่องช่วยเพราะว่าหลายคนทักมาเฮ้ยเหมือนเคยฟังแล้วผมก็เข้าไปฟังอยู่ในกลางฟังอยู่เลย ใช่เลยมีดวงตา 3-4 คู่จากใต้เตียง
ครับ
ยืนเป็นตัว L
ครับ
ใช่แล้ว
เรียบร้อย
ใช่แล้ว แต่อีกเวอร์ชันหนึ่งอะ
ครับผม
เวอร์ชันหนึ่ง ช่วย
ครับ
อันนี้อะไรโหยหวน
โหยหวน เขาเขียนมาอย่างนี้จริง
นะเห็นนะ ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ถือว่ามี2เวอร์ชัน
ๆครับ
ซีเรียส
ครับ
นะฮะก็แต่ละคนมีวิธีการเล่าที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับผม
นะฮะ
อาจจะมีรายละเอียดอะไรที่ตกหล่นไปขออภัยด้วยนะครับ
อันนั้นเวอร์ชันเต็ม
ครับผม
อันนี้เวอร์ชันย่อ
เวอร์ชันย่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่มีเขาไม่มีคนหนึ่งพรุ่งนี้ฝากความหวังไว้ที่เขา นี่คนนี้นี่
ครับ
นี่อีกหน่อยเดี๋ยวไปโผล่คานคุมโปงด้วยนะคนนี้เนี่ยนะ
ดังใหญ่แล้ว
หางใหญ่แล้วอีกหน่อยเนี่ยเซเลบ
อ่า เซเลบ
ขบ
ครบ
เซเลบขบ
พี่มีกรรไกรนะ
นะอย่างที่บอกคือเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเมลนี่แหละ
ครับ
นะส่งมาที่ อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก